พระอนุสาวนาจารย์กูก็เปรียญเก้า เป็นแม่กองบาลีสนามหลวง แล้วมึงคิดว่ากูบวชตอกต่อยเหรอ กูบวชในวัดพระแก้วนะเป็นนาคหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ ถ้าบวชไม่ได้มันจะบวชได้ยังไงกูจะบวชได้ยังไงอะ พอกูถามมึงมึงตอบไม่ได้มึงก็ทะลึ่งไปบอกว่าหัวร้อน มึงก็เลี่ยงไปว่า หัวร้อน โง่ไม่ผิดนะคะ โง่ไม่ผิดเลยคนโง่ไม่ผิดแต่คนโง่แล้วพยายามดันทุลังไม่หาความรู้คนโง่ที่ไม่หาความรู้และพยายามโชว์โง่ผิด ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะไม่รู้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ ไม่ทราบแต่เมื่อไม่รู้และไม่ทราบต้องหาข้อมูลค่ะ ไม่ใช่เอาความไม่รู้เอาความไม่ทราบมาเถียงคนอื่น โง่ไม่ผิด แต่โง่แล้วอวดรู้ผิด มันเหนื่อยที่ต้องมาอธิบายไปหลายรอบแล้วเรื่องนี้ ขายของค่ะ เหนื่อยพูดไปหลายรอบแล้ว ไม่ต้องบอกใครมันถามอีก กูจะไปพูดเอาเองได้ยังไง กูจะไปพูดเอาเองได้ยังไง ไม่ได้พูดเอาเอง มีข้อมูลมีแหล่งอ้างอิงค่ะ ประโยคเก้าเขาไม่ได้จับสลากแล้วสอบได้นะคะ ต้องเรียนนะมึง นะคะเนี่ยพอด่าปุ๊บคนดูเยอะ พอกูขายของบอกว่ากดตะกร้าหน่อยไม่มีคนกด <laughs> พอกูนั่งด่าคนอ่ะดูเยอะ พอขายของอ่ะ คนออกหมด นี่กดไป เอาน้ำพริกไปกินเอาน้ำพริกไปกิน ไปเอาน้ำพริกไปกินจบช่ำๆเอาน้ำพริกไปกินค่ะไปช่ำๆ <coughs> แมนจ้ากระดาเลยเข้ามาปกติบ่เคยเห็นด่าคน ก็นั่นแหละค่ะพอจบ เอาน้ำพริกไปกิน เอาน้ำพริกไปกินไม่เรียกด่านะแบบนี้เรียกแย้งเพื่อความถูกต้องเอาก็นั่นแหละค่ะ มันก็ต้องพูดคนจะได้เข้าใจ ถ้าถามดีๆไม่มีปัญหาแต่มาถามว่า เป็นบัณฑิตบวชได้ยังไงมาดีกว่ามานั่งสอนคนอื่นมันกำลังจะพูดว่าดิฉันไม่รู้เรื่องศาสนามันเป็นไปได้ยังไง ครูจบปริญญา9นะมึง ไม่ใช่ว่าอยากจะอวดแต่ว่าอยากจะบอกว่ากูเรียนมากูก็เรียนมากูมีความรู้ <laughs> ถ้าจบประโยค9แล้วเป็นคนไม่มีความรู้ก็ยกเลิกไปเลยการศึกษาคณะสงฆ์ไทยไม่ต้องเรียนแล้ว ไม่ต้องศึกษากันแล้วไม่ต้องทรงจำแล้วพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกไม่ต้องรู้กันแล้วถ้าบอกว่า เรียนแล้วไม่มีอะไรไม่ได้ความรู้อะไรอ่ะไม่ต้องมีพระไตรปิฎกแล้วค่ะถ้าอย่างนั้นไม่ต้องศึกษากันแล้ว กดตะกร้าเถอะค่ะมา กดตะกร้าเลยค่ะมา ได้รับเงินเดือนก่อนจะสั่งทุเรียนทอดค่ะขอบคุณจ้ะทุกคนเดี๋ยววันนี้จะกินข้าวให้ดูนะจ๊ะกำลังทอดไข่ กำลังทอดไข่ ไม่รู้ฟอร์ดอาบน้ำเสร็จหรือยังไม่รู้ <laughs> จากเรื่องสังฆทานกลายเป็นเรื่องบันเดาะได้ยังไงฉันงงมากเลยทุกคน <laughs> กำลังคุยเรื่องสังฆทานอยู่ดีๆเมื่อกี้กำลังให้ความรู้เรื่องสังฆทาน กำลังให้ความรู้ <laughs> กำลังให้ความรู้เรื่องโคโลนเลยไม่ได้พูดคือโคโลนเลยเมื่อกี้เนี่ย กำลังจะให้ความรู้เรื่องโคโลนบอกว่าพระลูกกิ้งทาไปเถอะ แต่ทาเราไม่ได้ทาด้วยความสำคัญว่านี่คือของหอมทาแล้วมีกลิ่นหอม ไม่ใช่ใช้โคโลนโดยความรู้สึกเดียวกับว่าการฉีดน้ำหอมไม่ใช่ ใช้เดี๋ยวนี้มันมีโคโลนแบบสำหรับพระใช้ด้วยนะแบบโคโลนแบบที่มันระงับกลิ่นแต่ว่ามันไม่มีน้ำหอมเยอะอะไรอย่างเงี้ย ใช้ได้ และควรใช้ ควรใช้เพราะว่าถ้าไม่ใช้ มันจะมีบางรูปนะไม่ใช้แล้วก็แบบเวลาที่เราต้องไปลงโบสถ์ด้วยกันน่ะ มีคนบอกว่าเต่าเหยียบโลก เวลาที่มันต้องไปอยู่ในที่ชุมนุมด้วยกันน่ะทำสังฆกรรมด้วยกันน่ะ แล้วเนี่ยบางวัดอะโบสถ์อะร้อนนะ แล้วกลิ่นเหงื่อเนี่ยมาก็คือแบบ เคยเจอแบบ feel แบบพระบางรูปแบบกลิ่นตัวแรงแล้วนั่งหน้าพัดลมอะ <laughs> กลิ่นตัวแรงนะแต่ดันนั่งหน้าพัดลมโอ้โห ฟังปาฏิโมกข์ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ จิตหลุดแล้วจิตหลุดกลับไปอยู่ที่กุฏิแล้วค่ะแต่ว่าร่างกายสังขารยังอยู่ที่โบสถ์อยู่นั่งฟัง <laughs> แต่ว่าจิตคือแบบ กั้นหายใจเป็นพักๆด้วยนะมีแบบกั้นหายใจเป็นพักๆ <laughs> มันเรื่องจริงนะมันเรื่องจริง แล้วไปนั่งหน้าพัดลมเพราะเขาเป็นคนขี้ร้อนไง หลวงพี่แกเป็นคนขี้ร้อนแกตัวอ้วนแกขี้ร้อนแล้วแกก็ไม่ใช้โคโลนอย่างเงี้ย แล้วไปนั่งหน้าพัดลมเพราะว่าแกจับพัดลมเป่าแล้วแบบ จะได้เย็นๆไงเหงื่อมันจะได้ไม่มี สุนาตุเมพันเตสังโฆที่แบบอยากให้จบเลย <laughs> อยากแบบขอข้ามไปวรรคสุดท้ายเลยได้ไหมรู้แล้วว่าศีลมีกี่ข้อรู้แล้วข้ามไปเลยได้ไหม <laughs> ขอข้ามไปตอนจบเลยได้ไหมไปกราบลาพระประธานกันเลย <laughs> กราบลาพระประธานเลยขออนุญาตกราบลาพระประธานกลับสู่กุฏิได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวขออนุญาตบล็อกอีนี่ก่อนนะคะอารอนอะไรของมันเนี่ย พิมพ์ภาษาไทยยังไม่ถูกเลยอีฮา แม่ก็ ทุกคนขออนุญาตหนึ่งคำถามอยากรู้จริงๆกินหนอกินหนอมันไม่อยู่แล้วค่ะจังหวะนั้นจะมากินหนอกินหนออะไร <laughs> จังหวะนั้นมันไม่กินหนอไม่ไหวแล้วค่ะ มาให้ด่าซะงั้น คุณแพรรี่เคยสวดปาฏิโมกข์ไหมเคยสวดค่ะแต่ไม่จบ เคยทวนอยู่แต่ว่าไม่จบเพราะว่าตอนนั้นก็คือยังเรียนอยู่แล้วเราก็ต้องสอนหนังสือสอนอะไร แต่ที่อยู่วัดไส้ทองแต่ก่อนก็คือพระอาจารย์ที่ท่านจบปริญญาเก้าก็สวดได้หลายรูปนะคะสวดได้หลายรูป เจอพี่ปองพี่ออมไหมไม่เจอเลยค่ะไม่ได้เจอกันเลยไม่ได้เจอกันเลย ขอความรู้เรื่องสังฆาทิเศษทำไมต้องขอมานัด ทำไมต้อง ต่อหลังทำไมต้องขออภานโอ้ยถามขนาดนี้ไปเปิดอ่านเองค่ะ ไปเปิดอ่านเอง <laughs> ไปเปิดหนังสือ <laughs> ก็ดูนางถามสิ ก็ดูนางถามสิมันไม่ใช่คำถามที่มันตอบได้เลยนะอ่ะสังฆาทิเศษทำไมต้องขอมานัด มานัดก็คือขออยู่ลาตีเท่ากับถ้าจำไม่ผิด <laughs> มานัดก็คือการขอลาตีการบอกลาตีขอลาตีว่าพระทำผิดแล้วปกปิดไว้ปกปิดไว้กี่วันก็ต้องอยู่ปริวาสเท่านั้นวัน เท่าที่จำนวนวันที่ปกปิดไว้ อยู่ครบแล้วก็ต้องอัพภานอัพภานก็คือออกการออกจากอาบัติต้องใช้พระตั้ง20รูปในการอาบัติสังฆาทิเศษเป็นอาบัติที่รุนแรงนะคะ รุนแรงรองจากปาราชิกถ้าปาราชิกเนี่ยแก้ไขไม่ได้แล้วถ้าต้องปาราชิกก็คือหมดความเป็นพระทันทีไม่ว่าจะสึกหรือไม่สึกหมดความงอกงามและปฏิบัติธรรมไปก็ไม่มีทางบรรลุธรรมแน่นอน แต่สังฆาทิเศษยังแก้ไขได้เยียวยาได้ เช่นพระช่วยตัวเองอย่างเงี้ย พระช่วยตัวเองเป็นสังฆาทิเศษนะคะ ทำไม่ได้ เป็นข้อห้ามพระพูดจาเกี้ยวผู้หญิงอย่างเงี้ยไม่ได้ เรื่องเพศเรื่องกามอย่างเงี้ยไม่ได้ ไม่ได้ ก็ต้องอยู่เขาเรียกว่าอยู่ปริวาสก็คือ ไปทำไปสำนึกผิดอะมันคล้ายๆกับการไปสำนึกผิด แล้วก็ตลอดเวลาที่ไปอยู่ปริวาสเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นอปกตะภิกษุอปกตะภิกษุก็คือเป็นภิกษุที่ไม่มีภาวะความเป็นภิกษุเต็มร้อย เป็นภิกษุที่เหมือนต้องโทษอ่ะเหมือนต้องโทษ <laughs> ต้องรายงานตัว ไม่สามารถแบบไปเข้าร่วมทำสังฆกรรมไปนับลำดับพรรษาอะไรไม่ได้ ไปอยู่ปริวาสนี่เหมือนไม่มีพรรษาเลย เวลาจะออกจากอาบัติก็ต้องกราบไหว้ภิกษุที่พรรษาน้อยกว่าแต่เขาไม่ได้ต้องอาบัติ อย่างเงี้ยเป็นต้น อันนี้เขาเรียกว่า สังฆาทิเศษ ชอบรอยยิ้มชอบฟันขอบคุณเจ๊อ้อค่ะ ทุกคนกดตะกร้าเร็วเดี๋ยวฉันพูดไปเรื่อยเนี่ยฉันจะกินน้ำพริกตาแดงให้ดูนะ ความรู้แน่นเวอร์เอ้าประเรียน9เจ๊ฉันประเรียน9ฉันคือมีดประเรียน9นะ <laughs> มันสูงสุดของคณะสงฆ์แล้วนะมันไม่มีสูงกว่านี้แล้วนะ พระสามารถใส่เครื่องประดับได้ไหมไม่ได้ค่ะ เครื่องประดับใส่ไม่ได้ค่ะ ขอบทสวดอะไรเนี่ย <laughs> มีคนบอกว่าพระฉันมาม่าตอนดึกโดยไม่เคี้ยวเส้นได้ไหม ไม่ได้ค่ะเลี่ยงบาลีค่ะ พี่แพรรี่ผมเลิกกับแฟนครับแต่ผมยังทำใจไม่ได้ ให้เวลาเยียวยานะคะทำใจไม่ได้ก็ต้องบอกว่าทำใจไม่ได้ และมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบ มันไม่ใช่อะไรที่มันแบบมันจะง่ายขนาดนั้นนะ เข้าใจไหมแว่นตาเป็นเครื่องประดับไหมไม่ใช่ครับ ยกเว้นใส่แว่นดำโดยไม่มีสาเหตุแว่นตาดำอย่างเงี้ยแบรนด์เนมอย่างเงี้ยไม่ได้เหมือนเณรคำไงเคยเห็นเณรคำไหมสมัยก่อนนางใส่แว่นอะไรอะแว่นกันแดดอันนั้นไม่ได้ถ้าเป็นแว่นสายตาปกติใส่ได้ค่ะ ไม่ใส่แว่นตาจะอยู่ยังไง ไม่ใส่แว่นตาจะอยู่ยังไง <laughs> ตั้งแต่ <coughs> ศีลแปดตั้งแต่ศีลแปดขึ้นไปใส่เครื่องประดับไม่ได้ค่ะ เครื่องประดับไม่ได้ศีลแปดตั้งแต่ศีลแปดขึ้นไป ห้ามใส่เครื่องประดับ เครื่องประดับที่มันจะโชว์เรื่องความสวยความงามอะไรเงี้ยไม่ได้ แต่ถ้าเป็นพวกประคำพวกอะไรที่เอาไว้สำหรับทำสมาธิอะไรเงี้ยได้ที่ไม่ถือเป็นเครื่องประดับอะได้ แต่ถ้าเป็นเพชรนิลจินดาแก้วแหวนเงินทองเงี้ยไม่ได้ใส่ไม่ได้ ถ้าแพ้แดดใส่ได้ถ้าพระเป็นคนที่ถ้าพระเป็นพระที่ท่านตาแพ้แดดอย่างเงี้ยใส่แว่นกันแดดได้ มันก็ต้องแยกแยะนะหญิงมันไม่ใช่แบบ แล้วอยู่ดีๆให้ฉันมาพูดเรื่องพระทำไมเนี่ย <laughs> อยู่ดีๆมาให้ฉันมานั่งพูดเรื่องพระเรื่องชีทำไมฉันจะขายของ ฉันจะขายของนี่ฉันขายน้ำพริกฉันต้องพูดเรื่องน้ำพริกมาให้ฉันมาพูดเรื่องชีเรื่องพระเรื่องสังฆาทิเศษมันเดาะกระเทยอะไรของพวกเธอเนี่ยฉันงงมาก
ฉันก็เลยวีนเลยด่าไปชุดหนึ่ง
<laughs> วันนี้ได้ความรู้พระใส่นาฬิกาบอกชีพจรหรือการประมวลร่างกายได้ไหมได้ค่ะ ถ้าเป็นพระอาพาธมีข้อยกเว้นถ้าเป็นพระที่ท่านอาพาธอัตราการเต้นหัวใจชีพจรอย่างเงี้ย ใส่ได้เพราะไม่ได้ใส่เพื่อเป็นเครื่องประดับ เห็นไหม ใส่ได้ถ้าใส่ในทางการแพทย์อะใส่เพราะว่าเป็นมีเหตุผลในทางการแพทย์การรักษาเช่นหลวงปู่พัดนะเคยเห็นไหมหลวงปู่พัดแกจะใส่นาฬิกานะ เพราะว่าแกจะแบบ พระอาพาธไง พระอาพาธบางทีแต่ชีพจรการเต้นของหัวใจการเดินออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย วันหนึ่งต้องเดินเท่าไหร่นู่นนี่นั่น ได้ แต่ถ้าเป็นพระทั่วไปเขามีนาฬิกานะคะอย่าคิดว่าไม่มีมันมีนานแล้วทุกคนไม่รู้นาฬิกาของพระเขาจะเป็นนาฬิกาที่มันจะเป็นแบบสมัยก่อนนะคะสมัยก่อนที่มันยังไม่ได้แบบมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่มันดูเวลาได้ดีขนาดนี้พระสมัยก่อนถ้าจะมีนาฬิกา ที่มันเป็นแบบเปิด อย่างนี้ฮะแล้วมันจะห้อยท่านจะใส่ไว้ในย่าม นาฬิกาพระสมัยโบราณ มันจะเป็น มันคล้ายๆเป็นพระอบอะเปิดได้ใครเคยเห็นแล้วมันจะมีสาย มีช่องทางการสั่งซื้อช่องอื่นไหมอยู่ต่างประเทศกดตะกร้าไม่ได้แอปสีฟ้าเลยจ้ะน้ำพริกตาแดงเผ็ดไหมคะไม่เผ็ดมากค่ะ ดูสัปเหร่อแล้วรู้สึกยังไงรู้สึกว่าดีมากค่ะเป็นหนังดีที่ควรดู มากๆเป็นหนังดีที่ควรดูแล้วก็คุ้มค่าเงินที่เสียไปในการที่จะไปดู
มานี่มานี่
ทุกคนค่ะเบื่อหมามาก พี่ครับทำไมตามต่างจังหวัดแม่ชีต้องมาบิณฑบาตมันแล้วแต่ชุมชนนะคะหลายที่ชุมชนหลายที่แม่ชีบิณฑบาตไม่ได้นะไม่มีใครใส่บาตรเพราะเขาไม่ถือว่าแม่ชีเป็นนักบวชแต่บางที่เขาถือว่าแม่ชีเป็นนักบวช อยู่วัดบิณฑบาตได้เพราะว่ามีชาวบ้านเขาใส่ให้ มันก็แล้วแต่ชุมชนด้วยว่าเขามองว่ายังไง แต่จริงๆอย่าไปรังเกียจเลยนะคะเพราะว่าแม่ชีอ่ะก็เหมือนนักบวชนั่นแหละเขาอยู่วัดใช่ไหม ใส่ข้าวให้พระได้ใส่ข้าวให้ชีทำไมไม่ได้ล่ะ จะไปแบ่งแยกทำไมอ่ะ กะที่พระเณรยังใส่ข้าวให้กินได้แล้วแม่ชีทำไมใส่ข้าวให้กินไม่ได้ <laughs> มุสลิมทานได้ไหมนี่ไงน้ำพริกตาแดงไงคะไปน้ำพริกตาแดงกับน้ำพริกหนังไก่ แม่ชีน่าเห็นใจใช่ ให้ท่านบิณฑบาตไปเถอะท่านจะได้แบบมีข้าวอะไรกินเพราะว่าอยู่วัดลำบากนะแม่ชีอ่ะอยู่วัดก็ลำบาก สวดมนต์ก็ไม่ได้ออกกิจนิมนต์ก็ไม่ได้ ใช่ไหม กินอะไรอีกเนี่ยชาดำกินอะไรอีกอะ ชาดำกินอะไรลูก
ผลไม้
กินสาลี่เหรอ มาลิกินทุกอย่างเลยมาลิกินทุกอย่าง เนี่ยทางที่ดีที่สุดให้ซื้อน้ำพริกไปถวายแม่ชีค่ะไป ซื้อน้ำพริกกับทุเรียนทอดไปถวายแม่ชีนะคะไป นี่ น้ำพริกตาแดงอร่อยไม่หวานเชื่อสิเชื่อดิฉันเลยค่ะการันเตอร์ทุกการันตีกดตะกร้าเลยไปซื้อไปถวายแม่ชีด้วยไป ซื้อไปเผื่อแม่ชีไปแม่ชีจะได้กินน้ำพริกแม่ชีก็ชอบกินน้ำพริกไป
รับประกันค่ะว่าไม่หวาน
ไม่หวานอร่อยเชื่อสิ เชื่อดิฉันสิ มี2ไซส์เลือกเลย3 ขีดกับครึ่งกิโลอะอยากได้แบบไหน3 ขีดกับครึ่งกิโล อยากได้แบบไหนอันล่างกับอันบน เคยบวชชีค่ะแล้วต้องซื้อข้าวกินเองใช่ไง ลำบากสถานะแม่ชีอะน่าสงสารมาก นะคะ กดตะกร้าเลยค่ะมาไม่หวานค่ะหอมมากกำลังกินอ่ะเนี่ยการันตีโดยคนที่ เขาบอกว่า น้ำพริกตาแดงคือไม่หวานค่ะหอมมากกำลังกิน เที่ยงแล้วไม่ทานข้าวเดี๋ยวกินค่ะเดี๋ยวจะกินอะไรนี่แหละฟอร์ดอาบน้ำเสร็จยังเนี่ย
ยัง
ฟอร์ดอาบน้ำนานมาก เดี๋ยวขอไปดูหลังบ้านก่อนนะคะทุกคนว่ามีอะไรกินบ้าง เดี๋ยวดิฉันพาไปทัวร์ on tour ไปแต่ตัวทัวร์ยกแก๊ง ในครัวอาจจะแบบดูรกนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่า มันข้าวของมันเยอะ
ชายแดนเลบานอนคือเวลามันผ่านปุ๊บเนี่ยโอ้โหมีตัวช็อตไฟฟ้าใช่ไฟฟ้ามันช็อตก่อนที่จะลง
นี่ค่ะทุกคนฉันจะกินอันนี้
ว่ามีคนบาดเจ็บ
นี่
ฝั่งของ
เธอ กันน้ำพริกตาแดง
เพราะก่อนหน้านี้ทางด้านของ
นี่
อิสราเอลก็มีการยิงตอบโต้อิสลามไปหลายรอบและก็มีคนเสียชีวิตก่อนหน้านี้ในฝั่งเลบานอน
นี่ แถวนี้มาไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่ามีเจ้าถิ่น
ล่าสุดนักรบอิสลาม
นี่ค่ะ
เลบานอนยิงถล่มไป20 ลูกนะทำให้มีคนบาดเจ็บ
ใส่แว่นเลียนแบบอีกแล้ว นี่
โอเค
เห็นไหมล่ะ ไม่ได้นะมามั่วตัวไม่ได้นะแถวนี้เจ้าที่แรง
นายกรัฐมนตรีอิสราเอลสายเดี่ยวเบนจามินเนทันยาฮูเดินทางไปฝั่งตอนใต้นะนี่เป็นฝั่งตอนเหนือที่ยิงตอบโต้เลบานอนเหมือนกันโดยไปพบกับ
ไปแล้วไปรอกินข้าวกันทุกคนเดี๋ยวกินน้ำพริกตาแดงให้ดู ฟอด ฟอด
แม่จะเตรียมออกไปแล้วนะข้าว
ฮะ
จะเอาไปยัง
ไปก็จะกินถ้าเสร็จแล้วก็กินเลย ทุกคนนี่เห็นไหม มีมานั่ง ฉันชอบนั่งตรงนี้ตอนเย็นๆฉันชอบนั่งตรงนี้ วันนี้แม่ไม่เที่ยวเหรอเดี๋ยวไลฟ์เสร็จจะไปโฮมโปรค่ะจะพาแม่เขาไปซื้อไม้ถูพื้น จะไปโฮมโปรเธอ ทุกคนเนี่ย เธอมันไม่ตายนะเธอฉันไลฟ์ที่ไรฉันก็ภูมิใจเพราะว่า ไทรใบสักต้นนี้มันเป็นต้นที่เคยอยู่ในไลฟ์ตอนที่ดิฉันเป็นพศ นี่มันไม่ตายอะเธอแล้วพอเปลี่ยนกระถางใหม่ใช่ปะนางก็คือแบบ ดกดำมาก นี่เขียวปีเลยแตกยอดใหม่ใบสวยมาก ใช่ ใครที่แบบ ให้ต้นไม้ดิฉันมาก็คือแบบ ที่จริงมันจะตายแล้วค่ะก็เลยแบบเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนอะไรแล้วเอามันมาอยู่ตรงที่ที่มันแบบแดดลำไรอ่ะใต้ชายคานี่คือ มันก็คือแบบงามเลย เดี๋ยวพาไปดูแฟนนะครับว่านางตื่นหรือยัง จะกินข้าวกับแม่ค่ะ ฟอร์ด
ไม่อยู่
ฟอร์ด ฟอร์ดเรนเจอร์
ทากันแดดอยู่
<laughs> ดูทุกคนชาวบ้านเขาไปถึงไหนถึงไหนกันหมดแล้ว
ก็ซักผ้าอยู่
ทำอะไรนะ
ซักผ้า
อย่ามาเธอทำอะไรเธอจะทำร้าย FC ฉันเหรอ
ใช่
มันไม่ได้นะ ตื่นเช้าอ่ะเก็บที่นอนให้เมียบ้าง
เก็บแล้วเมื่อวานไม่พอใจเหรอก็เลยเก็บใหม่เหรอ รู้อยู่
เออ
เข้ามาเห็นพอดีเลย
เป็นพ่อบ้านนะมันก็ต้องทำงานบ้านบ้างนะ <laughs> ดูทุกคนขวา
ตื่นมาตื่นมา
แล้วดูเวลานางทาผิวนะทุกคนนางทาแบบฉ่ำมากดู
มันจะได้ผิวไม่แห้งไง
โอ้โหแล้วกลิ่นแรงมากกลิ่นอีอะไรนะ จะทาอะไรนะโสม
เอ้ยทำไมพี่ว่าแบรนด์นี้ล่ะ
ไม่ใช่เธอ
ทำไมว่าวาสลีนล่ะ
ไม่ใช่ เธอไม่ใช่อันนี้ค่ะเธอไม่ใช่อันนี้ค่ะ
มาว่าแบรนด์นี้เหม็นได้ยังไงล่ะ
กลิ่นโสมคือแรงมากเธอทุกคนจ๋า <laughs> คือแบบ
ทำไมอ่ะกินข้าวเหรอ ฮะ
ใช่ซื้อข้าวมาแล้ว
ปะ
ไปทานข้าวเนี่ยไป นี่เสร็จแล้วอาบน้ำอ่ะ
ครับ
หล่อจังแฟนใครเนี่ย แฟนใครคะหล่อจังเลย
แฟนพี่เอก
ฮะแฟนใครนะ
แฟนพี่เอก
<laughs> พี่เอกไหน พี่เอกไหน
ในวะในนี้ไม่มีด้วย
<laughs> เธอผู้ชายบอกแล้วว่าเขาเป็นแฟนพี่เอกเอาไม่ใช่แฟนแพรรี่หรอ
อืมไม่อยู่
ทำไมอ่ะ
ก็แล้วแต่วันอ่ะฟอนมีแฟนสองคน
เหรอ
อืม
บางวันเป็นแฟนใคร
บางวันเป็นแฟนตาเอก
แล้วบางวันอ่ะ
พี่แพรรี่ ปะ
<laughs> ไป ใส่เสื้ออะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เบาหล่อจัง <laughs> เอาแล้วไม่ปิดห้องเหรอ
วันนี้ทาลิปเบอร์อะไรดีนะ
ทาลิปไปดูหน่อย
ไม่ได้ขายของเลยนะ
ทุกคนนี่ลิปแพรรี่นะ
ไม่ได้ขายของเลยนะวันนี้ทาลิปเบอร์อะไรดีนะ
น่ารักจัง ปกติทาสีอะไรคะ
ปกติทา02ผู้ชายก็ทาได้นะ
P02 มาดูค่ะทุกคนผู้ชายทาได้จริงไหมมาดูกัน
นี่ปกติก่อนจะทาเราต้องอย่างนี้ก่อน
มันไม่ใช่แล้วมันเป็นทะแม่งทะแม่งแล้วเมื่อกี้อ่ะ
นี่ดูนะ
โอเค แท็บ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  <laughs> อยู่ไหม
เห็นไหมอ่ะ
ทุกคนนี่ที่แฟนทา <laughs> ได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้โอเค
เนี่ย
โอเคฉ่ำ ล่าสุดคือปากสวยกว่าเมียแล้วนึง
ไป เบอร์02นะกดตะกร้าเลย
<laughs> ไปค่ะทุกคนไปกินข้าวแล้วนะไป หิวข้าว
โอเค นะคะคุณลูกเดี๋ยวเอาตะพีพดข้าวก่อน
นี่ทุกคนเราจะกินข้าวด้วยกัน
มันยังไม่ได้เอามา
พร้อมกันและเมนูอาหารวันนี้นะจ๊ะทุกคนจ๋า เมนูวันอาหารวันนี้นะจ๊ะเราจะกินข้าวกับ เขาเรียกว่าเซียงจีหมู
ไส้อ่อน
ไข่เจียวร้อนๆ แล้วก็ ผักแล้วก็นี่นะจ๊ะมาเลยจ้ากินข้าวกันนะจ๊ะทุกคน มาค่ะกับน้ำพริกแพรรี่นะจ๊ะเธอหอยจุ๊บแจงถูกต้องจ้าหอยจุ๊บแจงด้วยตอนวันนี้คือแบบว่าแม่กับลูกเขยเขาจะกินข้าวด้วยกันนะจ๊ะทุกคน นะคะ เนี่ย ใครเป็นอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเอาก่อน